สาเหทีหวอนแมนน,น,นีทีวนจ้าสจ้ในม้อสิว่าโหดแต่ยาม้อสเพยเป็นยาจร่ง่ไทยหูบน้ำแนนน้ไทยหูบแนเอา้าวหยเฟซีเบิงแนน คนทั้งฟังเล่าฟังไทยและต่างประเทศเด้อพี่น้องมี้ป้าดำแล้วก็อีเดติงผ้าผ้านมหนมก็ผ้าเลยายาโบแมนน้องแมนน้องเลยายากับน้องเนมผ้ามาพี่น้องสวัสดีพี่นสวัสดีพี่น้องบอกไปเบอร์สุดทุกคนเลือนน้องเน็มเจเนลเลอรพี่น้องเลื่อยินดีตอนฮับซู่บ้านพี่น้องยินดีตอนฮับซู่บ้านพี่น้องวันนี้มาอาการนั้น มามา,ออาเพื่อนเดี่ยวเนาะพากันกินปีกปูปียังเดียวมือวันนีเ้เืงอนมากแม่ยายยมว่าอยากกินปลาว่านใจดีปลาดิบอย่างแน่ยพันว่าปลาว่านใจดีเป็นยังไงไจัดแล้วเออจัดแล้วคือคือ,อวันยาปลาว่านใจดีดมันใจดีเ่ราะมัน อันเด้ยังไงเนพี่น้องวันนี้เป็นมือขอบขั้วเนอะพี่น้องเนอะวาสันซาเป็นเป็นประวันใจดีดีแมนเป็นาอาหารสาค้าประเทศไทยเพ็่นมาเปิือยเพื่นซิหมอร์เหล้าไเลยนกี่น้อีองปักเตเฮะเขาเคยมาสองสามเถื่อนแหละนอกไทยคิด<น>ลองในเอฟซีเบิงเมืนลตาไหนหลังจากมือนั่นอกกักไดมาอีพี่น้องน้แหนมกับเจบตาเนไปกวดเนาะอ่ะพี่น้องวันนี้เขากับสิห้า อีเมะพิงแลวก็น้องแนมแลวก็เอือยยาๆเขนไปกินปาว่าโมเมนเท่าผ้ามากเลยเอืยย่าๆกับน้แนมผ้าเฮามากพี่น้องเอือยยาๆเพื่อนคือ่วเราพี่น้องเราเป็นอย่างนี้อย่างปาว่าอย่างดื้ออย่าดื้อขอกใจเอือยย่าๆเด้อเอืยย่าเลยล่ะจเท่าไทยเอืยย่าๆเอฟซเบงเอฟซีทามหาเอือยย่าๆไล่ล่เอือยย่าๆยังเห็นเบียดในตัว ไปย้องไปกินบ๊วยคือตันคนเมาโมเห็นนะโมเวนูเฟ่เล่าพีหลอกเล่าเขาเอ่ยมาอันนั้ตรงนี้ก็เมืนอคืนมันเป็นสูตรบริเห็นแมนโมเห็นเอือยถ่ายหยุดเทิงเอออันนั้นสิบห้าคนไปกินบุฟเฟ่บริกินไรเดือนเล่บว่าเดฟปีกายพูนมาบริกินเป็นจังไหนดีใจบ่ลูกสาวมาดีใจฮะจอดแขนจมมาอีเมตื่นก็เช็คที่รถ ขอโทดขออาไปฮะผู้ดีเอ๋ยย่ายญายังมาพอดีสบายดี FC เอยตารามทามหาเอ๋ยยญายาไล่แห้งทามหาเอ๋ยย่าย้าไล่กนทามหาเมตีผู้ไรกับยายาดีเอ๋ยยายาชายายาเพราะว่าเอ๋ยยายานี่ฟ ทานคุณส้มมันแค่เพราะว่าเราขับรถเกลงไปเที่ยวปวดหูเบิร์ดหิบูเบิร์ดสีกันทานเนี่ยหูเบิร์ดนอกจากดีใจนอกจากมีคนเป็นเป็นอะไรอีกคนนึงนอนซ่าหวยขอบข้าวใหากันได้ปะจากที่ว่าเอออยู่ตะกี้ซ่าไม่ลูกก็เป็นซีไม่ลู้นอกจา่นั่นก็ีปม่ลูกเป็นรูปจะได้ขุนวันนี้ขุนนั่นเบอกทุกเมใหญ่ฟังเมื่อเห็นจังได้ติดในเมเลี้ยงเขาเราเนี่ยฮะเอ้ยโชคดีนิดนึงเนาะพอดีโชคดีไปได้ตัวดีมาในตัวดี ซื้ออะไรนึงถึงจักบาทเนาะม20บาทบ่1 0 0บาทพี่น้อง1 2ตัวาละ20บาทเลขล20บาทแม่น20บาทได้1,200 1,200 1,000 0 4 0 0บาท0 0 0บาทเอมเียงกันย้อนปพี่น้องไปกินเนาะวันนี้เนาะ แมนตายพี่น้องขอบคุณเอลยอย่าเด้อให้เฮงอีเรื่องหวั่นนานี่เด้อเมื่อนี้กระเดกออกเด้อพี่น้องเข่าสู้ซี่ มีห่านเขาค้าประจำอีเมลและหันแนมน,นี่อยู่นี่คุณใหญ่มากินทุกมือทุกมือแต่ว่าส่วงหนึง่งส่วงหนึง่งส่วงหนึงหน่งในโมเมนต์ส่วงนี้เพ <อ S 2> าราะง่ายอันห่านจะมั่มากมาก,กินกะเพราหัหารญี่หั่นทุกมือนั่งมาผู้เดียวได้ส่วงนึงนมากคเงิ่นเงาส่วงหลูกคนไปใหม่ๆ โอ้โหเป็ดพี่น้องมีเขากับมาฮอรน์นาห่านแล้วนเนาะเป็ดแอยากไปกินข้องแถแบบนี้นเนาะเราไปกินอยูครังไข่เป็ดปักกิง่งเขาวา่าเป็ดปักกิง่งมากเลยเขาไม่ได้นี่เนาะพี่น้องหา่านปาวานใจดีซุกกี้ซาบูเป็นห่านที่แบบอีเมมากกินแล้วาคา่บ่แพงพี่น้องนี่มันเป็นสุดเราพี่น้องแบบ มีพักมีเจวมีน้ำจิ้มมีเนือ้อจะซีนาะแล้วแต่เขาสีเลือกว่าเอาแบบไดสูตรไดแล้วก็จะมีเพิ่มท็อปปิ้งนวลน,นี้นั่นแล้วก็เพิ่มนวลน,นี้นั่นได้ประมาณนี้บรรยากาศในห,หานก็คือเก้าพี่น้อง ได้ยู่น้อยนึงใครก็ย่าสั่งน่งด้ึเส่บเอาเอาเป็นต้มยำแนเบิ้งจักบาแต่ว่าเลยมสุเดมต้มยำกอมาแ้เอาหน้าซุบดำดูเค็มหส่ล้ากนคุณยำก็ได้มเลยเหลือสองน้ำสุกนอกพี่น้อง นี่เอาเซ็ตรวมเอาเซ็ตรวมสิบหนึ่งเลยเซ็ตรวมสุดหนึ่งเ้าจะเอาซีเอาเอาซีมเ,เพิ่มบอ,อาซีมเพิ่มแบบนี้จเดือดแบบนี้เนาะเมนูเพิ่นสสุดหนึ่งเหล่มต้นแซนแปดสีบพันกีพี่นอ้องกับน,น,น้เก๊กฮวยเป็นเงื่อนไทยค,ทค่ะเกือบสี่ร้อยบาทจะมีเดือดขี่เดือด นี่อาหารทามาแลว้วเนาะพี่น้องเสร็จทะเลเนาะนี่จะเป็นน้ำซุปโอ้พร้อมเสิร์ฟค่ะนี่ผัดผัดกระลังงีนงีนแบบง่าเป็นง่ายเลยนี่โอ้คิวเดี๋ยวยีคิวอันนันแปลว่าจังไร แไปบางแสบ <laughs> วันนี้ได้กินอันงานอันอีสังแหงนะ้งเนาะได้กินงานแห้งพี่น้องเอย้ยโอหมูมสไลด์นะจ๊ะแล้วก็น้ำซุปดำกับตุปย่ำอู้จะแสดบด้วยน้ำซุปย่ำพี่น้องแล้วก็มีสุสดท้ายมีตะบุตะมีน่าทานเนา,าะ จะเป็นข้อเห็ดเป็นตะแคงน้ำจิม้มเพิ่นก็มี่สามอย่างเนาะพี่น้องมีน้ำจิม้มซอสงาซีฟู้ดและะ้วก็น้ำจิ้มซอสก็โอ้โหเราเป็นซอสอีกอย่างเลยซอสงาน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซอสงามาจะได้รีวิวในข้อตลอดรีวิวในข้อตลอดเนาะพี่น้องอนีเลยวุ้ยหอมเลยพี่น้องเลยเยาว,วีวน เป็นใจไหนเมียหญ่ควากโมซึโมยจ่๋งจิ๋งจินบ่ะไรอลายเราอยากไป็นขอยากอยากเงี้อยากเงี้ยกินได้น้อยเดียวโอ้มีเด็กน้องไอ้มันสมอยากเลยเป็นข้องอยู่พี่น้องเลยอันนี้เท่ากับสร้างเพิ่มมีพี่น้องสันคอสไลท์แล้วก็ตับ บำนุงแน่วัาใจเออมันมีห้องกับสีได้ลงมือได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้นปาสีแดงมากินหอมอ่ทางทองพี่น้องบได้กินหดเขาเด้พี่น้องเนื้อหางทองมากน้ำนมเนมจัดการกินดนื้อเนี๋ยวตอนนี้ดูน่าจะสุดเป็นยังต้ลสวดเย ไก่แหละไก่สีพุทเละทำมันมอสทอดห้าลงแล้วมันสีขาวเนาะเด่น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 เอมนี่จะผ่าลายๆก่อนเมื่อนี้เอฟซีบอกว่าเอาเอลือยาามาไล่ซดน้ำนี่อยากคอยน้ำเอือยาาเอลือยาๆแล้วหั่เปาโป๊กเกลือยายาสาวนครหลวงเนาะพี่เนาะเอฟซีมาก น้ำซุปดำนั่นเป็นอันนั้นแบบน้ำซุปจีนหมอแต่มันม่กินไหนก็พอเคยกินได้ละตอนนั้นตัวว่าเข้าไปกินตัวแซ่บส,<า>สีอิ่มจะอะไรกินโหลดเอาลองโหลดเอาใส่ต้มยำมันจิงบวชข้าวมันเป็นรวดจังไหนกินไ,ไหนบวชต้องยัง ใหญ่เง้ยนะม่ใ่ยูรแม่ามันบกิบหอกเข้าตองใส่แบบสมุนไพรยังใส่ยางนำนะต้มยำแซ่บใส่สีอย่านี้เลี่นะรตอันนี้ิันนได้นะีกรแสกันยดใส่ใส่กเี่ยนี่บรรยากาศพี่น้องเป็นเนสอยใส่ยางใหญ่ พี่น้องลงมือนะเด้อบาดนี้โอ้กินโบเอิรนไทอีกน่อยใหญ่น้อมันสีเบเอี้ยนมาติใหญ่เป็นย่านโบอี้พี่น้องพากันหิวพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ไม่ท่าทิ้นสุดเจดนเด้อะพวกเบียดีจีไหนเนาะปีใหม่เหรอแมนทำมเอฟซีในตีว่าปีใหม่เอฟซีสิไปเที่ยวไซเน่เอฟจีเลยผู้ได้สิเทียงเบียไม่ท่าทิ้งกันเทียงเด้อปีนี้เด้อปีใหม่เนี่ยเด้อเจ้าสิกินเบียจะกินเบียได้สิไป็นแนได้ปีนี้คือขาดไปเต้นยูุบเบียโอปกะไปนั่มดอกแมวนี่เลยสายเดียวคุณหนักกินออกคักขนาด บาสักสามอ้าว F4 มาเด้อมากินน้ำม่ทาติงจัดเก็บห่วยบ่จัดกไลา์ขอมือหู <c oughs> ซื้อว่าน้ำซุปกินย่างคล้ายดีเด้อกิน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 ีกิน,น,น,นอน,น,นสิสวนไก ความไผ่นี่ยนะเนาะอืมแล้วมันมีความไข่เลยเธอเาอาเข้า,า,ามามจไผ่อืมนันเนื้แบบนี้บางเข้าไปนี่ติ๊มากค่ะอืมอืมมีตีแสงข้างหน้ติ๊ดมากเป็นมัยยนเลสไลด์นะ ไปอันนั้นแมนไปซาบูบอะไรนีเอาเาเตปูนหน่นไม่ีได้ซิมเลเริ่เหอกเ่เห็นกอรเปาเยขเกียรติรูปนี้เปา เจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือพี่น้องเอ้ยจิ้มกินจุดนี้เจ้ามือนี่ฮู้ซื้อว่าอันโดนโดนโดนพี่น้องเกี๊ยงไม่นู้เป็นสโลว์ราสั่งแสบแห้งราดของเลยเด้วนนย เกี้ยงพี่น้องมาสัซ้านี่อย่าเฝ้านักศึทหารเด้อเป็นจะได้นมเนมหูซึกว่าอ้วนแห้งอ้วนแห้งตาเหี่ที่อ้วนแห้งตาเหี่ยวจะสิจ้าเลยโมสิว่าถั่วแต่ยาโมสเชฟเป็นยาที่ทำ้น็มอ้วนแห้งพี่น้องเอ้ยเต็มจอเลยเนี่ยนมเน็มบาโมหายาวิตามินหมอไปกวดอยู่ฟังไทยเอฟซีทำมาไล่ไล่ยาปัวละกัน กอดสานะเีะกินแิเสี๋ยงเร่ออะจะเอายาเบิรงเบิรงกันยายเนอะพี่น้องเด็กเจ้าผาพ้าพี่น้องขอบคุณได้ไหลายเด้อนี่เมือน,นี้กินมดไปสองแสนเท่าไดสิบห้า่ะสองแสนเจบหาพันกีบพี่น้องเบาๆพี่น้องตีเป็นเงินไทยให็นี่ ฮะสี่คนกินเบิร์หาลอยกูบาทคุ<อ>้มคุ้มเป็นคุ้มนอ้อคุ้มขนาดน,แบบน้องอะไยังไงหาลอยหาสิบบาทเออคุณยายอิอ่มบ่โอ้ยทองจนเพทองจนเพพี่น้องเอ้ยบาสตาันเนาะวันนี้เทากับอิมนะพี่น้องอิมซัมล้านคุณยายบ็กินไอซิคิม,อ,มอีกินไอศิรีมอีกพี่น้อง ครีมอะไรหรอเนาะนี่คีอไอศครีมมี่เด้อพี่น้องไอศครีมตัวที่ว่าเพิ่นมาขนาดนหนเอออันนี้สังลอนลี่ครีมเออมันดีไปไปวันนี้นะกินกระเลมโตนอกจากภาพเนาะเวิลล์ดีดีเนาะอ้าวไปไปไปพี่น้องวันนี้นี่เทามาเห็นหนันเน็ตไอดอลสบายดีแน่ไม่ดีครับแนะน้ำซื้อแน่ เสื้อดอกฟ้าซื้อดอกฟ้าอายุจะปีลูกพี่เขาตอบให้ส่งเขาประกวดแี่เมย์พี่พี่น้องสองนิ้วแน่นี่น้องเป็นเน็ตไอดอลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาแฟนคลับจะเห็นน้องน่เอาพี่ยา่ยาไปทำอะไรตรงนั้นเฮ้ยพี่ย,ายา่าๆจะแข่งกับน้องเหรอยา่า <laughs> ไทยหูบน้ำแน็แน้มไทยหูบแน้ตตกลงมาไพเป็นลาล่าเนาะ,อ,ะอ๋อคือว่าคือก,กันใช่ปะพี่นองเอ้ยอ้ย จไปเลยหาพันใแสดงว่าอันโบเมนสรุปให้เป็นดาราแหนมโบเมนนั่งงามอะไร้นี่เขาเอื่นประจนปดใหนีนี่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 ับไปหาพันไปหาพัททำไปเป็นไปหาพันเนอะเอา้ย บายบายอีกา่บายอีกบมยบายบายพี่น้องวันนี้หลังจากที่เขากินอ่าปลาวาลใจดีแล้วเนะาะพาอีเม่มากินไอศครีมพี่น้องเน่อีเม่ไปสายหะอีเม่ไปใส่ยโอคุณใหญ่ไปของข้างหน้า ถ้าฉันไปสื่อห้ง่ายไอศครีมอ่มาจากฟังไทยน้องพี่น้องมีหอนี้มีหออียงเกาะมีหอยังวะไดรีครีดไดรดีครีดดาร์ลี่ครีมแมนบอกพี่น้องแมนเขาจะเห็นอยู่ในบิ๊กซีอยู่ในโลตัสอยู่ฟังไทยก็เข้าไปดิไทยอ่ะเนาะ เมนตอนเข้าไปนินไท่แล้วก็ตะกี้นี่ตะกิเตจื้อบอแต่ข้าวเข้าไปอุบลใหม่ๆนี่บ่ได้กินตัวนี้นี่โอ้ยแม่นว่าบอคากพี่แม่กินยำไงพี่แม่กินนมแมนนี่พี่น้องโอวเฉพาะหลอกกับหี่บ่เด็กินนี่เดือดเมนูเพิ่นโอนธรรมดาไซส์เอสสิบสามพันกีท่านี้เป็นยำนี่เลยคือเมน อันนี้เป็นโอรีโอเป็นกระแลมปันแแสบด้านนมีกินน้ำกันเนี่ยเ้าวยา่อานี่แสีมตัวนี้มีแสบมีถุงแมนนนี่นี่แมนเอาอาีั้โอรีโอเบอร์หนึ่งเอาใสเด้ามหน่อยกนยเราบสหน่อยรบอกอีกยังต่างๆจะเป็นแบบฟังไทยเลยเด้อพี่น้อง โอเสุนยเออยวันนมพะวานักนักแกหมอยยาจน่นาจในดมยาลมคุณนะปฏิทพี่น้องเจือยย่าๆจนในดมยาลมเนอะันนี้พี่น้องได้เียเทโบฮี่า กันเฮียบราไปถกินนะแมนคุณยายย่งไปเบิร์อันยามานีพี่น้องเทาก็สีย่างไปหาญาญย่งเนาะพี่น้องเนาะแฉบไหมอันนี้อะไรก็อะไรกินหมันมันเป็นแบบเพื่อนะนาะขนมอะไรอันนี้ของโอริโอโอริโอร แต่ว่าแพงอยู่นะอันนึงเท่าไหรสามกิมหาพันเจ็สิบกว่าบาทเจ็สิบกว่าบาทพี่นอนอู้่องไ่ม่เพ็โอ้โอสมมมาสือแวนเพช็พี่นองพี่แท้ เป็นความซุกเดงๆหน่อยๆของยายโย,ย่งเนาะโมเป็นเพชแผลเรือพี่น้องเอใเแต่ว่าเพื่เชเง่าเาอีเมลเราแบบใสเพ,เพสิ่ใสเ,เป็นเพชเป็นยกกระสีเอาไฮเอฟซีเบิงแน่โอ้ไนะ <c oughs> ผู้บาตีซือ้อมาแจ๊บนจบได้ผู้บาสิมามา <c oughs> เออกงเอาเอาแตเดา๋เอาบจ่ายไหรลเจ็ดสิบบาทอ้อจ่ายไป เบิงค่ำเนี่ยแม่เบิงค่ำเนี่ยนีลูกอยากเบิงค่ำนะเออเดี๋ยวเดโอ้คืองามแฉคือนอกพี่น้องนอข้าใสนี่เบอร์แบนเบนเบนตัวนงข้าใสอนข้าบดไู้ใดเบเบอบเมีหลากหลายเนาะพี่น้องใจใจชี้เท้าดีเกลครบสว กะสีเลือกระเลมกระสีกินพี่น้องเลยใจเงินเพื่อนลบอกกินกระแลมเบิดก่อนมาสั่งแวนีพี่น้องเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบาเป็นเงินกีบรลอยลอยกบาทลอยสี่บาทลอย่บาทลอยสสิบาทแม่ลอยสสิบาทพี่น้องแว้นเพี้ยง่แว่นผ้าผ้ากม่ผ้าแม่ผ้าผ้าหลูกันนี่ลูกสาวกก พี่เลือกเนาะเผ็ดนี่เนาะปวดทกกงมาเอาตัวนี้น้องจะไปเอาตัวนี้โอเคชดมาบอกว่าน้าอยู่แต่่คุณจะบีมันตุสยัมจะก่็ใส่แบบนีแล้ะเมนเอาเอาไปแบดนี้ใจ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 มีอะไเงินนี่เนาะเือกเยเอาเลยย่าจำไปย่าจำไ้ แม้นเผ็ดกระไรกะแลมกะได้กินกำไรอีกท so, ั ium, ้งขื่นทั้งรองเนาะพี่น้องเนาะกระไรพี่แมนนะพี่น้องวันนี้เทากับสีได้เมื่อไดเด้อพี่น้องเด้อพอพี่จะได้เนาะเขาคือยางบระยุดเลยยุทธ์ยุทธ์กับยุดธ์อยู่กลางทางนี่ได้อะต่อปิ๊บขีบก่อนพี่น้องว้าสัตว์ซะแต่บอนแต่ยูบารวดวารวดเนาะพี่น้องปี๊บเฮากับปิ๊ก่อนเน้อพี่น้องเน้อกินอิ่มซุปตำล้าน นเนาะพี่น้องเน้าประกอบใจกับย่าๆหลายๆเด้อเอ้ยขอให้กับย่าถือไว้อีกต่างๆน้าให้ให้เที่ยีเด้อหัวเรื่อง้อเล่จักจักซื้อได้เงีม่พี่น้องมารถพี่น้องรถกระสีไปกีบกระสีเปี๊ยดไปอ้าวไปไปบานี้นะ มน s. <S <f poster ör> ันจะไม่โดนสาดาสากขอขอบคุณในไลฟ์ด้อฟ FC พี่น้องทุกท่านที่นิสตามนะคบส่งให้กำลังใจของเฮาบอกว่าจะเป็นสองน้แน้มซาแนวเอยรับสาวราคตต้องมาทิ้งต้องมาทิ้งพี่น้องพี่คนฮะกับยิ่งคนใกแยังค่าค่มคกินกระเดมโอเคจะได้ยิ่มหรโอ้ยแเผ็ดกระไรพี่น้องแนเผ็ดกระไร40บาทหรือว่าเจ็ดสินนแกมาน่มเนมไรเงิเงินเงินให้ชุข้างซื้อน้อ ขอบไปไปไ๊ยไไายบายบายบีบายแบบร้ายบวงเอฟเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย